Finding Your Strength to Unlock Your Potential ค้นหาจุดแข็งเพื่อปลดล็อกศักยภาพตนเอง เพื่อสร้าง EasyInnovation Team สามสิบสี่ คุณสมบัติที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับศักยภาพในการประสบความสำเร็จ เรามาติดตามกันนะคะ นักบัญชาการ Command มีความโดดเด่นในการแสดงตัว แล้วก็ใช้ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ค่ะ พร้อมทำหน้าที่ตัดสินใจได้อย่างดีค่ะ Command เป็นคนที่มั่นใจ เข้มแข็ง กล้าหาญ ตรงไปตรงมา และเฉียบขาด ต้องการความท้าทายค่ะ คุมสถานการณ์ พร้อมทั้งทำหน้าที่ในการตัดสินใจได้ดีค่ะ ชอบเข้าควบคุมสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเหนือการควบคุม แล้วก็สามารถเป็นผู้นำในยามคับขันได้ดีค่ะ ติดตาม Strength-Based EasyInnovation Team ได้ช่องทางหลากหลาย ทั้ง Dr.Aui EasyInnovation นวัตกรรมสร้างได้ LineOA at EasyInnovation และช่อง YouTube EasyInnovation นวัตกรรมสร้างได้ค่ะ
และอย่าลืมว่า นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องหรูหรา แต่สร้างคุณค่าได้ทันที